สวัสดีค่ะทุกคน Next Next Channel วันนี้พามา ตกปลากันค่ะ มาดูบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติบ้างนะคะ ที่นี่คือ อ่างเก็บน้ำห้วยส้มค่ะ อยู่ในจังหวัดลพบุรีนะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่นค่ะ ไปตกปลาในช่วงวันหยุดค่ะ ในช่วงเวลาสักประมาณสามโมงเย็นถึง ประมาณสี่โมงเย็นค่ะ เริ่มแรกก็มีการ ใส่เหยื่อปลาแล้วก็วางเบ็ดไว้ค่ะ ตามภาพเลยค่ะเพื่อนๆ ก็วันหยุดก็พาครอบครัวไปตก ปลากันนะคะ นี่เลยค่ะ ได้แล้วนะคะตัวแรกค่ะ ตัวแรกก็ ตัวใหญ่อยู่ค่ะ
ยังไง
เดี๋ยวไปดูกันตามภาพเลยนะคะ
อะไรวะ ดูอะไรยังไง
ค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำที่
ก็ได้
ไว้กักเก็บน้ำให้ชาวนาทำนากัน แล้วก็จะมี พันธุ์ปลามากมายมาปล่อยไว้ค่ะ อันนี้ที่ตกได้จะเป็นปลายี่สกค่ะ ไซส์สักประมาณ หนึ่งกิโลเศษค่ะ ตัวสวย แล้วก็ ปลา สะอาดค่ะ นี่นะคะ ตัวแรกผ่านไปค่ะ ดีใจกันมากเลย ไปช่วงสักประมาณสามโมงสี่สิบ สามโมงเย็น ประมาณนั้นค่ะ สามสิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที จะได้ปลาก็ช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีได้ค่ะ ตัวแรกก็ถือว่านั่งรอกันไม่นานนะคะ ก็ตกปลาไปชมธรรมชาติไปก็ผ่านไปสักประมาณสี่สิบห้านาทีได้ค่ะ อันนี้ สามีก็ได้ตัวที่สองแล้วค่ะ เข้ามากินเบ็ด ก็เย่ออยู่พักหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เขาชอบของเขาเลย เวลาวันหยุด เขาก็ จะหันหน้าเข้าหา บ่อปลากันไปตกปลากันทั้งบ้านเลยบ้านของแม่นกชอบหาปลากินกันเองค่ะ ส่วนใหญ่นี่นะคะได้แล้วค่ะ เป็นปลายี่สกไซส์ ประมาณสัก โลครึ่งได้ค่ะนี่ ก็แม่นกก็ช่วยตักค่ะ นี่ค่ะ ตัวสวยงามมาก น้ำที่นี่คือสะอาดมากเลยค่ะ เป็นน้ำที่เขาเก็บกักไว้เพื่อทำการเกษตรกัน ปลาตัวนี้ก็เป็นปลายี่สกเหมือนตัวแรกค่ะ ตัวที่สองผ่านไปนะคะ ทริปตกปลาของวันนี้ก็ได้ปลาสองตัวค่ะ เมนูอาหารก็คือปลาทอดมันค่ะ ลมจะแรงมากค่ะช่วงเย็นๆ แต่บรรยากาศเย็นดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจแวะมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ